สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้เป็นตอนที่ เจ็ดสิบหก นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ สามสิบ ซึ่งบทนี้ก็ไม่ได้เขียนโดยกษัตริย์โซโลมอนนะครับ แต่เขียนโดยคนที่ชื่ออากูอากูนี่แหละครับ เรามาต่อกันที่ข้อ สิบห้า และ สิบหก ท่านอากูอากูนี้ก็กล่าวว่า ปลิงมีปากสองปาก มันร้องว่าเอาอีก เอาอีก มีสามสิ่งที่ไม่เคยอิ่มหนำ อันที่จริงมีสี่สิ่งที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้ว นั่นก็คือแดนผู้ตาย ครันของหญิงหมัน แผ่นดินที่ไม่เคยอิ่มน้ำ และไฟที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้ว ผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสะกิดใจผมบางอย่างเกี่ยวกับปลิงนะครับ ผมจึงไปค้นคว้าว่าทำไมปลิงมีสองปาก แล้วก็ได้เข้าใจเพิ่มเติมที่เป็นโลกอส คือการมีสองปากมันเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์นะครับ และ มันไม่ใช่ว่ามันมีสองปากนะครับ แต่ว่าธรรมชาติของปลิงก็คือเมื่อมันเกาะติดเหยื่อแล้ว มันก็จะดูดเลือดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คำว่าเอาอีก เอาอีก หมายถึงปลิงมันจะไม่ยอมหยุดดูดเลือด แม้ว่าจะอิ่มแล้วนะครับ แต่มันก็จะดูดต่อไปต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันสามารถที่จะดูดเลือดได้มากถึง สิบ เท่าของน้ำหนักตัวมันเองเลยทีเดียวนะครับ เมื่ออ่านถึงคำว่ามีสามสิ่งที่ไม่เคยอิ่มหนำ นี่ก็สะท้อนให้เข้าใจว่าท่านอากูอากูนี้ต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างในประโยคนี้ การที่ไม่เคยอิ่มหนำมันก็หมายถึงเจ้าปลิงมันไม่รู้จักพอนะครับ ซึ่งก็คือโลภมากนั่นเอง และคำพูดที่ว่ามีสามสิ่ง และอันที่จริงมีสี่สิ่ง คำพูดแบบนี้เป็นประโยคเ, เชิงโครงสร้างภาษาวรรณกรรมของชาวฮีบรูโบราณนะครับ หมายถึงการเปรียบเทียบได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ ไม่ใช่แค่สามสิ่งหรือสี่สิ่ง ท่านอากูอากูนี้ก็ได้เปรียบเทียบกันไม่รู้จักพอนะครับ คือความโลภมากไว้ว่าเปรียบเสมือนแดนผู้ตาย คำว่าแดนผู้ตายก็คือความตาย เพราะว่าความตายมันไม่เคยหยุดนะครับ ไม่เคยพอ มันจะเอาชีวิตมนุษย์เราไปเรื่อยๆทุกๆคนนะครับ ไม่มีวันหยุด ส่วนคำว่าครันของหญิงหมัน อากูเขาก็เปรียบเทียบการไม่รู้จักพอเหมือนกับหญิงที่เป็นหมัน แล้วก็มีใจอยากจะตั้งท้องอยู่ทุกๆวัน คือเอ่ออยากจะได้ลูกอยู่นั่นแหละเอ่ออย่างไม่เคยหยุดยั้ง ส่วนคำว่าแผ่นดินที่ไม่เคยอิ่มน้ำมันก็เปรียบคล้ายๆแผ่นดินที่คล้ายทรายนะครับ ลดน้ำลงไปก็ซึมหายไปหมด แล้วก็ไม่เคยอิ่มชุ่มด้วยน้ำเลย แล้วก็ต้องการน้ำอีกอยู่ล่ำไป ส่วนคำว่าไฟที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้ว มันก็เปรียบเหมือนไฟที่ลุกไหม้ มันจะไม่ยอมพอแล้วนะครับ มันจะไม่ยอมดับเอง ตราบใดที่ยังมีเชื้อไฟอยู่ มันก็จะลุกติดไฟไปเรื่อยๆ เหมือนที่นคร ลอสแองเจลิสนะครับ ไฟก็ลุกลามไป มากมายไม่ยอมดับเองนะครับ สรุปโลกอสที่ขยายความเข้าใจพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือ มันเป็นการสะท้อนถึงลักษณะของการไม่รู้จักพอหรือโลภมากไม่สิ้นสุดนั่นเองล่ะครับ ถึงตรงนี้ผมก็เริ่มเก็ตมากขึ้นนะครับ ให้เราหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าพิเศษอะไรจะบอกกับเราหรือไม่อย่างไร คือเราไม่ควรจะ เอาแค่โลกอส ที่เป็นความเข้าใจในสมองนะครับ เราควรจะขอเรม่าซึ่ง เป็นเสียงของพระองค์ที่จะพูดในใจเรา และจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรานะครับ ไม่ใช่แค่โลกอสในสมอง สำหรับเรม่าที่ผมได้รับคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ ห้า ที่กล่าวว่า ท่านจงเป็นคนอย่าโลภมาก จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย พี่น้องที่รักถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อธิบายขยายความให้ผมเข้าใจว่าการเป็นคนโลภมาก มันก็คล้ายๆกับปลิงสองปากที่เกาะติดกับสิ่งที่มันชอบ แล้วก็ดูดเอาดูดเอาดูดเลือดอย่างไม่ยอมหยุดยั้ง แล้วก็ไม่ยอมหนีไปไหน คือเกาะติดอยู่ตรงนั้นเลย จากนั้นพระองค์ก็พูดในใจเบาๆ อย่างสุภาพอ่อนโยนว่า เจ้าเป็นคนโลภมาก โอ้ my god พี่น้องที่รัก ถึงตรงนี้ก็ทำให้ผมตกใจเลยนะครับ ผมก็รีบเถียงพระองค์ว่าไม่จริงครับพระองค์ ผมไม่เคยรู้สึกโลภมากกับอะไรเลย แล้วพระองค์ก็ยิ้มให้กับผมในวิญญาณจิต และตอบผมกลับมาด้วยพระคัมภีร์เดิมนี้ว่า เจ้าไม่มีความสุขในชีวิตเท่าใดนัก เพราะเจ้าไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนมี นี่แหละที่เรียกว่าโลภมาก มันเหมือนปลิงที่ไม่เคยพอใจ ไม่เคยอิ่มกับการโดดเลือด มันก็โดดไปเรื่อยๆ โดดไปมากถึงสิบเท่าของน้ำหนักตัวมันเองเลย โอ้ ไอซี ผมก็เริ่มเก็ตแล้วมากขึ้นนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนสติผมอย่างอ่อนโยน พระองค์ไม่ได้ตำหนินะครับ แต่ก็แค่ทำให้ผมรู้ตัว เพราะว่าผมก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าผมเป็นคนไม่โลภมาก แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เปิดเผยอย่างลึกซึ้งมากขึ้นว่า การโลภมากมันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องแสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง ด้วยการอยากได้ของคนอื่น แล้วก็พยายามเอาเปรียบหรือลักขโมยคนอื่น แต่คนโลภมากอาจเก็บซ่อนความโลภเอาไว้ด้วยท่าทีของการ ไม่รู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ไม่ขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งที่ได้รับมาแล้ว คิดว่ามันเล็กน้อยเกินไป จึงอยากได้แล้วอยากได้อีก แล้วก็ถูกเจ้าความอยากได้นี่แหละ แผดเผาใจตลอด ทำให้ไม่มีความสุขกับชีวิต พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ผมจึงยอมรับและสารภาพกับพระองค์อย่างหมดคำแก้ตัว คือจริงๆแล้วในช่วงหลังโควิดนะครับ เศรษฐกิจก็ตกต่ำลงมากในช่วงนี้ ทำให้รายได้ของผมก็ลดน้อยลงไป เงินไหลเข้าน้อย มันก็แค่พอปริ่มปริ่ม แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกไม่เหมือนสมัยก่อนที่สุขสบายนะครับ ช่วงก่อนที่จะมีโควิดผมก็มีชีวิตที่สุขสบายมาก แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวัง มันจึงไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตนัก ซึ่งมันก็สะท้อนถึงการไม่รู้สึกพอใจในสิ่งที่มีอยู่ขณะนี้ มันสะท้อนถึงการไม่พอใจอะไรครับ ก็ไม่พอใจการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูจากพระเจ้านั่นเอง คือว่าอยากจะได้มากขึ้นไม่รู้จบ เพราะคิดว่ามีมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับ เมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการในเวลาที่ต้องการ ก็เลยทำให้ชีวิตไม่มีความสุขไงล่ะครับ ผมจึงถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปว่า แล้วจะแก้ไขอาการของความไม่พึงพอใจในสภาพชีวิตปัจจุบันได้อย่างไร คือผมก็ถามพระองค์ว่า ถ้าสมมุติว่าผมได้รับมานาประจำวันกินแล้ว ก็ไม่ต้องกระตือรือร้นขยันขันแข็งทำงาน เพื่อจะให้มีมากขึ้นหรือ เพราะถ้าขยันทำงานเพื่อให้มีมากขึ้นดีขึ้น ก็แปลว่าผมไม่พอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้มาหรือเปล่าครับ การอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มันแปลว่าเป็นคนบาปคนโลภมากหรือเปล่าครับ ถ้ามนุษย์คิดแบบนี้ทุกคนมันก็จะไม่ยอมพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าขึ้นเลยสิครับพระองค์ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยิ้มให้กับคำถามของผมในวิญญาณจิตของผมนะครับ แล้วพระองค์ก็ตอบกลับว่า การที่ผมอยากจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนั้น มันไม่บาป เพราะว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนในแง่บวกให้ขยันขันแข็งทำงาน แต่ว่ามันจะบาปถ้าผมรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้มาแล้ว เพราะว่าความไม่พอใจนี้มันทำให้เกิดเป็นกิเลสแผดเผาใจให้รุ่มร้อนและทำร้ายชีวิตผม ทำให้ผมขาดความชื่นชมยินดีและสันติสุขนะครับ แล้วพระองค์ก็พูดต่อด้วยข้อพระคัมภีร์เดิมคือฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ ห้า พระองค์ย้ำอีกว่าจงอย่าเป็นคนโลภมาก จงพอใจในสิ่งที่ท่านมี เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วถึงตรงนี้พระองค์ก็กระซิบกับผมเบาๆว่า พระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย นี่คือกุญแจนะครับ คือความอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั้น มันไม่บาป แต่มันจะบาปเมื่อเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พระองค์ก็กระซิบบอกผมว่า มันจะบาปเมื่อเจ้ารู้สึกรุ่มร้อนไม่มีความสุขต่างหาก และวิธีที่เจ้าจะไม่รู้สึกรุ่มร้อนเมื่อถูกกิเลสความอยากได้แผดเผาใจ คือเจ้าจะต้องตระหนักไว้เสมอว่า พระเจ้าจะไม่ละเจ้าหรือทอดทิ้งเจ้าเลย เมื่อเจ้าตระหนักอย่างมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเจ้าเสมอ และเจ้าเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะประทานคุณภาพชีวิตให้แก่เจ้าให้ดีขึ้นแน่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งประทานโดยพระเจ้า ถ้าเจ้าเปลี่ยนวิธีคิด mindset แบบนี้ เจ้าก็จะมีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขกับสิ่งที่มีอยู่ขณะนี้ เพราะรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย และพระองค์ก็จะทรงจัดเตรียมสิ่งจำเป็นเพิ่มเติมให้เองในเวลาที่เหมาะสม พอได้ยินเสียงของพระองค์เบาๆในใจดังนี้แล้ว มันก็ทำให้ผมค่อยๆเก็ตลางๆขึ้นนะครับ คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนั้น มันไม่ได้ผิดบาปอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับ คือถ้าคุณหิวคุณก็อยากจะกินข้าว ซึ่งการอยากกินข้าวมันก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรนะครับ หรือถ้าคุณนอนเปียกฝน คุณก็ย่อมอยากจะมีบ้าน จะได้มีหลังคากันแดดกันฝน ซึ่งมันก็เป็นความอยากที่ไม่ได้ผิดบาปอะไรนะครับ หรือถ้าคุณอยากจะมีรถเพื่อขับไปทำงานสะดวกสบาย และก็ปลอดภัยมากกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ มันก็เป็นความอยากที่ไม่ได้บาปอะไรนะครับ หรือถ้าคุณเป็นหนี้แล้วอยากจะมีเงินรายได้เพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นความอยากที่ไม่ได้ผิดบาปอะไรเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่านี่มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา แต่ว่ามันจะบาปตอนไหนรู้ไหมครับ มันก็จะบาปตอนที่คุณยอมให้ความอยากได้อยากมีอยากเป็น แผดเผาใจให้ร้อนรุ่มจนไม่มีความสุขไงล่ะครับ ความอยากที่แผดผันแผดเผาใจ เขาเรียกว่ากิเลสตัณหาไงล่ะครับ ความร้อนรุ่มใจไม่มีความสุข เพราะไม่มีความพอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้มา นี่แหละเรียกว่ากิเลสตัณหานะครับ แต่น้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาของเราคืออะไรครับ ก็คือพระองค์ไม่ต้องการให้คริสเตียนเราติดกับดักความร้อนรุ่มแผดเผาใจด้วยกิเลสตัณหา เพราะว่ามันก็จะสะท้อนถึงการไม่ไว้วางใจการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูจากพระเจ้านะครับ การไม่ตระหนักว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และ ไม่ตระหนักว่าพระองค์ก็จะเป็นผู้เพิ่มเติมสิ่งจำเป็นให้ในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์ การไม่ไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และจะเป็นผู้จัดเตรียมทุกสิ่งให้ ตรงนี้แหละคือความบาปนะครับ พี่น้องที่รัก เฝ้าเดี๋ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมเก็ตอย่างกระจ่างชัดเลยนะครับ วิธีเช็คว่าคุณมีความโลภหรือไม่ทำอย่างไรครับ วิธีง่ายๆก็คือก็ให้คุณสังเกตดูตัวเองว่า คุณมีความสุขในชีวิตอยู่หรือเปล่าขณะนี้ ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจในปัจจุบัน รู้สึกไม่มีความสุข ไม่มีความชื่นชมยินดี และไม่มีสันติสุขในพระเจ้า มันก็แสดงว่ามันถูกแผดเผาด้วยความอยากที่ออกมาจากกิเลสตัณหานะครับ เกิดจากอะไร ก็เกิดจากการที่ไม่ได้ไว้วางใจการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ไม่ไว้วางใจการจัดเตรียมจากพระเจ้าในเวลาของพระองค์ เวลาอธิษฐานขออะไรแล้ว ไม่ได้รับเดี๋ยวนี้เวลานี้ก็รู้สึก ไม่พอใจแล้วก็ไม่มีความสุข นั่นก็เพราะไม่ได้ไว้วางใจและไม่ได้ พอใจการจัดเตรียมจากพระเจ้า การไม่วางใจการจัดเตรียมในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์ มันจึงเป็นบาปที่จะต้องสารภาพและกลับใจใหม่นะครับ ขอให้คุณแยกแยะให้ชัดๆว่าความอยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะหายจากความยากจนขัดสน มันก็ไม่ได้ผิดบาปอะไร แต่ว่าความรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้มาแล้วขณะนี้ และก็ขาดความไว้วางใจการจัดเตรียมเพิ่มเติมให้จากพระเจ้า มันทำให้ขาดความชื่นชมยินดี และขาดสันติสุขในพระเจ้า ซึ่งตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นบาป เพราะมันหมายถึงคุณกำลังถูกกิเลสแผดเผาใจให้ร้อนรุ่มอยู่ทุกๆวันไงล่ะครับ แต่มาถึงตรงนี้ผมก็ยังรู้สึกมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเถียงพระองค์อยู่ก็คือเอ่อผมก็ได้ถามพระวิญญาณต่อไปว่า เอ่อพระองค์ครับแล้วถ้าเรารู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนมีคือพอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้มาแล้วมันก็จะทำให้เราไม่กระตือรือร้นขยันขันแข็งทำงานสิครับพระองค์มันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนขี้เกียจเพราะว่า ไม่มีแรงจูงใจอะไรให้ขยันทำงาน แล้วผมก็นั่งนิ่งๆรอคำตอบชั่วขณะจากนั้นผมก็สัมผัสได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยิ้มให้กับผมในวิญญาณจิตอีกครั้ง แล้วก็ตอบกลับมาโดยทำให้ผมปิ๊งแวบ มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ ซึ่งก็คือเสียงของพระองค์นั่นเองที่ทำให้ผมระลึกได้ถึงโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสามที่กล่าวว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจงทำด้วยสุดจิตสุดใจเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ทำเพื่อมนุษย์ จากนั้นพระองค์ก็สอนผมว่าแรงจูงใจในการขยันทำงานของเจ้า ต้องไม่ใช่เพื่อเร่งรีบไปสู่ความสำเร็จอยากจะร่ำรวยมั่งคั่งเร็วๆจะได้ตอบสนองกิเลสตัณหาของตัวเอง มันเป็นแรงจูงใจที่ผิดแต่แรงจูงใจที่ถูกต้องคือเจ้าจะต้องขยันขันแข็งทำงานสุดจิตสุดใจโดยแรงจูงใจคือเพื่อให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่ทำเพื่อมนุษย์ไม่ใช่ทำเพื่อลูกค้าหรือทำเพื่อใครไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองแต่ขยันเพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านทางการทำงานด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า พระเจ้าจะได้รับการยกย่องเมื่อผู้คนเห็นชีวิตที่เป็นพยานของความขยันขันแข็งและได้เห็นสิ่งที่เจ้าทำเป็นประโยชน์เป็นพระพรสู่คนอื่น แต่ว่าถ้าแรงจูงใจของเจ้าขยันขันแข็งสุดจิตสุดใจเพื่อจะได้ร่ำรวยมั่งคั่งตอบสนองกิเลสความอยากของตัวเองมันก็เป็นแรงจูงใจผิดบาป เพราะมันถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภที่ปราศจากการไว้วางใจการจัดเตรียมจากพระเจ้าแล้วมันก็จะทำให้เจ้าไม่มีความชื่นชมยินดีและไม่มีสันติสุขในชีวิตนั่นเอง โอ้ไอซีพี่น้องครับถึงตรงนี้ผมก็เก็ตสุดๆแล้วนะครับ เหมือนกับแสงสว่างก็พุ่งเข้ามาใส่ตัวผมทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัดราวกับเดินบนถนนตอนเที่ยงวันเลยนะครับ คือพี่น้องครับการที่เราขยันขันแข็งทำงานเต็มที่ถ้าเราทำเพราะว่าเราจะได้มีเงินเยอะๆจะได้ตอบสนองกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีที่แผดเผาใจตัวเราเองแบบนี้มันไม่ใช่วิถีชีวิตของคริสเตียนนะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะมันสะท้อนถึงการไม่ตระหนักว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยและมันสะท้อนถึงการขาดความไว้วางใจการจัดเตรียมจากพระเจ้าในเวลาที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าถ้าคริสเตียนเราขยันขันแข็งด้วยท่าทีและแรงจูงใจเพื่อจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตที่เป็นพระพรของเราไปสู่ผู้อื่นจะได้มีโอกาสสำแดงความรักของพระเจ้าออกไปโดยทำทุกสิ่งด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความโลภ แบบนี้จึงจะสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าคุณเป็นลูกพระเจ้านะครับพระองค์ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าคุณมีความจำเป็นต้องการอะไรในชีวิตคุณจึงไม่จำเป็นจะต้องร้อนรุ่มกระวนกระวายใจเดี๋ยวถึงเวลาพระองค์ก็จัดเตรียมและเพิ่มเติมให้เองนะครับ แต่ให้คุณขยันขันแข็งทำงาน แล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระองค์ไปเรื่อยๆ โดยขยันขันแข็ง ไม่เห็นแก่เงินนะครับ แต่เห็นแก่พระเจ้า ทำด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความโลภ คือรักพระเจ้า รักลูกค้า รักหัวหน้า รักลูกน้อง รักเพื่อนร่วมงาน รักคู่ค้าพันธมิตร โดยไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้เงินพอที่จะตอบสนองกิเลสตัณหาหรือเปล่า ถ้าคุณรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้เป็นแบบนี้ไปทุกๆวัน แล้วด้วยการหันมาขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่ได้รับมาแล้วในขณะนี้ แล้วก็ไว้วางใจการจัดเตรียมจากพระเจ้าในสิ่งที่ยังไม่มี แล้วคุณก็ขยันขันแข็งด้วยสุดจิตสุดใจในการทำงาน รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้อุปนิสัยถูกพระเจ้าเปลี่ยน เอ่อ เป็นนิสัยแบบพระเจ้าไปเรื่อยๆทุกๆวัน เพื่อให้ชีวิตของคุณก็สะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมด้วยสง่าราศีของพระองค์ ชีวิตคุณก็จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถ้าคุณปรับทัศนคติวิธีคิด mindset เป็นแบบนี้แล้ว คุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพระเจ้าก็จะค่อยๆทำให้หนี้สินของคุณหายไปเองเอง ทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็หมดไป เดี๋ยวรายได้คุณก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนแซงหน้าค่าใช้จ่ายได้เอง เพราะอะไร ก็เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย และพระองค์ก็จะอวยพรให้ทุกสิ่งที่คุณขยันขันแข็งทำด้วยท่าทีที่ถูกต้องด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง คือทำด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความโลภ มันก็จะค่อยๆเจริญรุ่งเรืองงอกงามขึ้นเองครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อคุณจะได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุขชื่นชมยินดีและมีสันติสุข แถมมีล้นเหลือแจกจ่ายแบ่งปันไปช่วยคนอื่นได้อีกด้วย เพียงแค่ปรับท่าที เปลี่ยนแรงจูงใจ รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบนี้ไปทุกๆวัน แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับ มันจะเป็นไปตามที่คุณอธิษฐานทูลขอ แล้วชีวิตคุณก็จะกลายเป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นในวงกว้างได้มากขึ้นเรื่อยๆ อาเมนไหมครับพี่น้อง นี่ก็คือเรม่าที่ผมได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรม่าก็จะมีผลต่อการกระแทกใจผมนะครับ มันจะเจาะลึกชอนชัยเข้ามาสู่ก้นบึ้งในจิตใจจิตวิญญาณของผม แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงวิธีคิด mindset ทัศนคติของผมทุกอย่างนะครับ เรม่าจะไม่เหมือนกับโลกอส เรม่าก็คือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสเข้ามาในใจผมอย่างเป็นส่วนตัวนะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้คุณเองก็ได้รับเรม่าพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่าครับ ที่พระองค์เจาะจงที่จะพูดกับคุณอย่างเป็นส่วนตัว เพื่อเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของคุณมีไหมครับ ถ้ามีก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจคำว่าปลิงมีสองปากดูดเลือดไม่เคยพอร้องว่าเอาอีกเอาอีกกระจ่างชัดแล้วหรือยัง ลองทบทวนตัวเองอธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงว่าตัวคุณเข้าข่ายมีชีวิตที่เป็นเหมือนปลิงสองปากนี้หรือไม่อย่างไร คุณรู้แล้วหรือยังว่าความอยากได้อยากมีอยากเป็นนั้นมันไม่ผิดบาป แต่ว่ามันจะผิดบาปเพราะอะไร แล้วคุณจะแก้ไขอย่างไร เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ คุณ หยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณเปิดเผยสำแดงให้คุณได้รับรู้นะครับแล้วก็พิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อเพื่อที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้อุปนิสัยของพวกเราจะได้รับการเปลี่ยนใหม่จากพระองค์นะครับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานเรม่าห์ให้แก่เราเพื่อชีวิตของพวกเราก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้อาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ